สวัสดีพี่น้อง ผู้นะครับอยู่ในช่องนะครับ พ่อลูกสองบ้านดอนนะครับ และผู้กำลังติดตามชมใหม่นะครับผม มื้อนี้ พ่อลูกสองบ้านดอนนะครับพาพี่น้องมาตีมิ้มนะครับผม นี่นะครับพี่น้องลักษณะหังนะครับพอแล้วครับ แต่ว่าคือจังสีบ่ทันเต็มปานใดพี่น้อง นี่นะครับคือจัง ห้องกำมาอยู่นะครับ หังใหญ่เติบอยู่พี่น้อง พ่อลูกสองว่าสิตีอยู่แต่ว่า คือจังสีบ่ทันเต็มนะครับแต่ว่า พ่อลูกสองก็สิ ลมควันเบิ่งอยู่ครับว่า มันสิทันได้เต็มไปนะครับผม คือจังมาอยู่ใหม่นะครับเพราะว่า พ่อลูกสองมาหานี่เห็นห่างๆมันนะครับ ก็เลยก้มลงมาก็เห็นนะครับเป็นหังบักใหญ่นะครับผม แต่ว่าจักสิเต็มบ่เต็มพี่น้อง เดี๋ยว พ่อลูกสองสิลมควันเบิ่งนะครับผมคันบ่เต็มจังใดก็จังสิเอาไว้นะครับ งวดหน้าก็จังสิมา เอาใหม่นะครับผม เต็มดีอยู่ครับพี่น้อง นี่นะครับ ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง หางสวยแล้วครับไง นี่นะครับ ออกไปก่อนพี่น้อง ออกมาแล้วพี่น้อง ได้ครับ หางงามเลยนะครับผม เมื่อยครับพี่น้องกรรไกรหักครับพี่น้อง กรรไกรซื้อมาเมื่อวานนี่เมื่อก่อนนี่แหละครับ หักแล้วครับพี่น้อง สงสัยตัดง่ายไงโพดนะครับผม เจ๋งเลยครับ โอ้ เจ๋งเลยครับผม แต่ว่าก็ยังได้ห้างใหญ่อยู่นะครับผม ไปติดตามต่อครับพี่น้อง ว่าสิได้อีกบ่นะครับผมมื้อนี้ แต่ว่ากรรไกรห่างแล้ว โอ้เสียดายเด้ครับ ติดตามต่อครับผม นี่นะครับพี่น้องกำลังสิกลับบ้านครับ กลับมาพ้ออีกแล้วครับครั้งหนึ่งครับพี่น้อง นี่นะครับ เป็นห้างมิมครับอยู่เป็นแปลนเลยนะครับผม สงสัยนายพรานบ่เห็นนะครับผม บ่เห็นจักคนนะครับ เดี๋ยว พ่อลูกสองก็สิทำการตีเลยนะครับผมห้างนี้ ตีคือกันคือเก่าแล้วครับ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันนะครับผม ลมควันกันนะครับพี่น้อง โอ้หางงามๆเลยครับ หางเป็นเสาเลยนะครับผม ทำการตัดเลยนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ได้นะครับ เป็นฮังที่สองครับผม โอ้ ขาด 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 กรรไกรหักนะครับผม ก็เลยทุลักทุเลหน่อย นี่นะครับพี่น้อง ฮังสวยงามเลยนะครับผม เป็นฮังที่สองนะครับของมื้อนี้นะครับผม พ่อลูกสองก็สิได้กลับแล้วนะครับผม ได้กลับบ้านนะครับ เพราะว่าก็เที่ยงแล้วนะครับ หิวข้าวแล้วพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็ได้สองฮังนะครับ เป็นการมาตีมิ้มนะครับ สองฮังงามๆนะครับผม ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งให้พ่อลูกสองบ้านดอนนำเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจคือเก่านะครับผม คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องนะครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมครับ